สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ดูวิธีการดันที่ถูกวิธีนะ ดันเสยขึ้นครับ L5018 เฮ้ย รถมา รถมา โอ้ย คันนี้มาสายเว้ย
โอ้ มาแล้ว
<laughs> เขาวิ่งได้คนละ 10 เที่ยวครับ แล้วก็บ่นว่าไม่ได้เงิน ไม่ได้เงิน ดูอะ มาเกือบเที่ยงอะ
ดีใจจนมาแล้ว
<laughs> ดีใจจน
จอดเลย คันอื่นจอดเลย
ไอ้คันขาววิ่งป่ะ
ใช่
อ้าว ว่าไปครับ ทำอะไรก็ทำไปเพื่อความสบายใจครับ
ដាក់កប់ស្មៅเลยเนาะ ដាក់កប់ស្មៅเลย นี่นะ
อู้ แรงจังวะ เดี๋ยวมาดูการดันเสยนะ ต้องมีเทคนิคครับในการดันครับ โอ้ ติดไฟคืน ใครไม่มีเทคนิคอ่ะ จะดันไม่ค่อยเป็นนะ มันดันเสยแบบนี้ครับ ล้อจะตะกุย อันนี้ใช้เกียร์ 1 ครับ เกียร์ 1 โล หรือว่าเกียร์ 1 เต่าครับ
ใส่เที่ยวนึง เที่ยวนึงดันขึ้นมาก่อน โอเค
อันนี้ขยายทางครับ ทางมันแคบ ทำการขยาย โดยแซมวิ่งครับ เริ่มเก่งแล้ว เอาทุกอย่างต้องให้เป็นทุกอย่างครับ อย่าให้เขาโกหกได้ว่า เฮ้ย ดันอย่างนั้นอย่างนี้ ดันง่าย ถ้าเราเป็นแล้วทุกอย่างไม่มีใครมาหลอกเราได้ เรียกว่าเสยครับ
เอาขึ้นในสูงยังไงล่ะ ค่อยปาดลง
อย่างนี้เปลืองเชื้อเพลิงครับ รถไถ คันนี้มาสายกว่าเพื่อนครับ เพิ่งได้เที่ยวเดียว ธุรกิจของเขาก็คือเอาหินเอาทรายครับ แล้วก็วิ่งดินเป็นอาชีพเสริม ตอนเช้าก็ไปเอาหินกับทรายครับ ทุกวันครับ แล้วก็อาชีพเสริมของเขาคือขนดิน รายได้ดีมากครับ เดือนหนึ่งตกประมาณ 4 ถึง 5 หมื่นบาท เฉพาะหินกับทรายครับ สบายเลยครับ นี่เถ้าแก่เขา เถ้าแก่เขาก็เป็นนายหน้าครับ เป็นผู้จัดการของเรา คอยหางาน ก็รายได้เพิ่มอีก คันนี้กับนายหน้าคนนี้รายได้หลักแสนครับ ต่อเดือน <laughs> รายได้ดีมากครับนายหน้าเนี่ย ขอให้หางานได้เนี่ย สุดยอด นี่แหละอาชีพนายหน้า แค่ถือตั๋วแค่นั้นแหละ แต่ว่าการเจรจาต้องสุดยอดนะ การพูดการคุยครับ ของนายหน้านี่เขาจะมีเทคนิคในการพูดจนกว่าจะได้งานครับ ถ้าไม่ได้เขาก็จะวนอยู่อย่างนั้นแหละ วนจนกว่าจะได้ครับ ได้เสร็จก็สบาย มาแจกตั๋ว เสยอย่างเดียว ทีนี้ก็ปาดลงครับ เป็นทาง เดี๋ยวให้มาดูด้านข้างว่ามันขึ้นสูงขนาดไหน วิ่งปากบ่อครับ 200 เที่ยว วันนี้น่าจะเสร็จอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ 1 วันกับอีก 4 ชั่วโมง แต่งใหม่ๆก็ดูดี <laughs> อันนี้แตกหมดแล้วอ่ะ ชนอะไรไม่รู้